สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพุธที่ 6 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันพุธนี้มีมาฝาก 5 EP อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกล้วนๆ และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 4 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 ประจำวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลดูแฮนดิแคปเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูล แข่งขันกันตอน 2:30 ลิเวอร์พูลบุกต่อ 2 ลูก เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นบ๊วยของตารางมีอยู่ 5 คะแนน ลิเวอร์พูลเป็นรองจ่าฝูงมีอยู่ 31 คะแนน มีความแตกต่างกันมากนะเรื่องอันดับและคะแนนในตาราง ผลงานของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 5 เกมหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 กำไรไป 2 เกมขาดทุน 3 เกม ส่วนลิเวอร์พูลผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 กำไรไป 3 เกมขาดทุน 2 เกม ก็จะบอกแหละครับ ถ้ามองตามเนื้องาน 5 เกมหลัง ลิเวอร์พูลดูดีกว่าทั้งผลงานและก็การลงทุน แต่ถ้าดูในลักษณะบอลนอกบ้านในบ้าน ต้องบอกว่าจิตผวาเหมือนกันครับสำหรับลิเวอร์พูล เพราะว่าถ้าเป็นแยกดูเฉพาะผลงานเกมเยือนของลิเวอร์พูล ช่วงนี้บอกเลยว่าคบได้ยาก แต่ก็แหละนะฮะ ไอ้ความคบได้ยากของลิเวอร์พูลเนี่ย กับเกมเนี้ยมันเจอบ๊วยอ่ะ มันก็อดคิดไม่ได้หรอกว่าโอ้โหถ้าขนาดบ๊วยนี่ลิเวอร์พูลยังผ่านไม่ได้ จะประคองรองแชมป์ลีกได้ยังไง จะประคองความเป็นรองจ่าฝูงได้ยังไง จะแย่งจ่าฝูงยังไง ก็น่าสนใจ ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเกมนี้ ลงเล่นในบ้าน อยากมีคะแนนอยากอยู่รอดก็ต้องสู้เต็มที่ แต่สถิติการจัดการ 5 ครั้งหลังสุดบอกเลยว่าลิเวอร์พูลเอาไปรับประทานทั้งหมด ขาดไม่ขาดก็ว่ากันอีกเรื่องนะสำหรับสกอร์ ด้านราคาพูลแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ครับ เชื่อใจลิเวอร์พูลปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนลิเวอร์พูล ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ตัวแฮนดิแคป 2 ลูกแม้จะแพงเหลือเกิน แพงแสนแพง แต่เจ้าทั้ง 5 รายก็ยังเลือกอยู่กับลิเวอร์พูลบอลต่อทีมเยือน ส่วนช่องเจ้าบ้านเชฟยูไนเต็ดในฐานะบอลรอง เป็นลักษณะ 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้น เพราะนั้นด้วยข้อมูลพื้นฐานด้วยพูลด้วยแฮนดิแคป แม้จะมีข้อย้อนแย้งกับผลงานนอกบ้านที่ห่วยแตกของลิเวอร์พูลในระยะหลัง หักลบกบหนี้แล้วมันก็ยังต้องอยู่ต่อลิเวอร์พูลอยู่ดีนะครับ วางใส่ต่อลิเวอร์พูลครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวครับ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่4นะในค่ำคืนวันพุธนี้ครับตัว EP 4นะ ลิเวอร์พูลคือตัวเน้นสุดในตัวที่4เป็นขุนพลจากบอลโอเคที่จะนำไปลงทุน ส่วนท่านใด ยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ถึง EP 3 และ EP 5 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ